เอาสวัสดีครับผมพ่อเรืองสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อเรืองส
ครับสวัสดี
ับ
วัสดีค่ะ
ครับ
อืมมือนี่
คือเขามาเบิ่งไว้เถอะ
อุ้ย
มาเปล่าเนาะ
บ่
เป็นจังไหนไปจังไหนคือได้มาฮอดพี่มือนี่
โอ้ยออกหารอกินข้าวตัว
<laughs>
อยู่หน้ามึง
หาเรากินข้าวบ่
อยู่หน้ามึงไผเฮ็ดให้กินเนาะ
<laughs> มันมันท่านได้กินฮอดข้าวง่ายแม่นบ่ครับ
แต่เขาง่ายนั่น
บู๊ยมันบ่ายโมงกว่าแล้วดิเดี๋ยวนี้
แต่เฮ็ดเรื่องไหนไปกินแล้วกินอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
กินกับทอดไข่
โอ้ยบัดนี้วันที่เท่าใดแล้วครับล่ะครับมื้อนี้ยี่สิบ
ที่ยี่สิบสองบ่
ยี่สิบสองแล้วดิเนาะยี่สิบสองแล้วจังว่าเมื่อวานนี่เห็นว่าเรื่องลงตัวเลขความฝันไปบ้าว่าจะบ่ค่อยเคลียร์ปานใดว่าจะเข้าไปหาเข้าไปถามเพิ่มเติมแหน่จักหน่อยบะผ่านวันพระวันศีลไปซะก่อนเถาะว่าซั่นเมื่อคืนก็วันพระแล้วดิ
แม่นนี่ตัวตัวฟันตัวมันขึ้น
นั่นเห็นบ่
บ่ว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนบ่คักปานใด
แม่นบ่
แล้วเรามากินข้าวอยู่นี่เราเว้าสู่ฟังอยู่ฝันเมื่อคืนบ่คักปานใดมาฮอดนี่ล้มหัวลงฝันอีกฝันฝันฝันย้ำ
มาฝันยามเอาอยู่นี่เลย
เออเผลอหลับไปบางนึงแฮงคักบาดนี้
อุ้ยสดๆร้อนๆเลยตัวนี้
ว้ายสดๆร้อนๆเนาะ
โอ้ย
บอกว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันบ่ชัดเจนปานใดมาหลับอยู่นี่เผลอหลับไปแป๊บนึงแฮงเห็นคัก
คักเก่าๆบูอีหยังล่ะแดง
แดงจึ้งครึ่ง
นั่นเด้ นั่นเด้สั่น
เออ
แดงคืน
สีบ่
เออ
เออปวดพ่อไว้ล่ะก็ได้
อืม
ครับ
กดพวกบักม่วงบักแตง
อืมบักม่วบักแตงจ้า
ใช่ละใช่ละตัวตัวเลขเข้าเนี่ย
เฮ้ยฝันดีอยู่
เอา เราเราลองดูครับเพราะเรื่องตะเกาขันฝันวันพระนี่ถือว่าเป็นที่เด็ดอยู่ดีครับ
นั่น
แม่นขันฝันวันพระเว้นไว้ใจจะฝันวันเนียนก็แล้วกัน
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ารถแก่ศพมา
อู้ยแม่นเหรอที่แต่เก่ากันฝันว่ารถแก่ศพนี่
เออ รถแก่ศพมาจอดปั๊บบัดนี้อั่นเอาลงจากรถคันนั้นที่ไปทำพิธีซะก่อนจังสิเอาไป
เออ เออ
อืม
เอาไปเผาว่าซั่น
ครับ
เอาลงมาอั่นก็มาตั้งไว้เดินก็เอาพระเอาหยังมาสวด
อีกบ่ฝันนั่นสิ
ครับ
สวดให้ศพน่ะ
ครับ
บัดบาดเอาขึ้นพันไปเอาขึ้นคันใหม่เด้รถบาดนี่
แน่
เอาลงศพน่ะบ่เอาขึ้นคันเก่าเอาคันใหม่เอาขึ้นคันใหม่
อืม
คนตายจากตายมาแต่ไสแก่มาบ่ครับ
เออแม่นจักแต่มาใส่รถแก่ศพมาแต่ไปพ่อก็เลยไปจมลงน้ำเขาจมลงรถน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสิเอาพระมาสูตรให้ซะก่อนว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปเอาลงรถน้ำเขาไปตั้งไว้
อืม
เดิน
ครับ
บัดนี้พระก็มามาสวดอ่าให้เพิ่นซะก่อน
สวด
สวดสวดให้เพิ่นแล้วจังสิเอาไปเผาว่าซั่นไปเผาหม้องไม้ว่าซั่น
ครับ
โอ้
ก็เลยไปเอาจมขึ้นมารถผันรถคันใหม่เด้บัดนี้มารับเอา
รถคันใหม่
อ่าบ่แม่นคันแก่มาต่อไปคัน้แก่มาต่างหากคันเอาไปอีกต่างหาก
โอ สันนิษฐานเลยทันทีกันฝันจังสิ
อ่า
ว่า
บ่ฟังเสียง
ว่า
เลขซุ่มเก่าโลโลดบอกซุ่มใหม่โลด
อ่า
แม่นบ่
เออเลขซุมเก่าบอกมาบ่ถูกดอก
บ่
บอกซุมใหม่ซะ
โอ้ย มีเหตุผลมีเหตุผล
เออ
อ่าเปลี่ยนขั้นก็สิเอา
เพิ่นเปลี่ยนคันเด้
อืม
เปลี่ยนขั้น
รถเปลี่ยนคันที่แต่ว่าวันนี้เห็นทะเบียนจักคันบ่ครับ
บ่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 ได้เบิ่งทะเบียนจักคัน
รถแก่ศพติ
อ่า พัดเป็นไปในเพราะว่าเห็นพระอยู่พระมาสวด
ครับ
เลขนี่ ตีให้ว่าเป็นตัวรถ
นั่น
ท่านฝันว่าได้จมลงวัน
โลงศพ
จมคนตายลงศพลง
ครับ
บ่
ตีให้ศูนย์สี่ตัวเดียวเลย
ตีศูนย์สี่ตัวเดียว
อ่า เอาสามตัวใส่ก็เอาแปด
เนี่ย ให้จนมันออกคนละศูนย์สี่นี่
เอาแปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ไปรถเลย
แม่นบ่
แม่น เลข
เอาพระบ่ครับเอาพระใส่เนาะพระเป็นแปด
แปดศูนย์สี่
พระลงมาสวดเนี่ย
ครับมาสวดก็เลย
มาสวดนั่นศพเนี่ย
ครับ
บ่
ศูนย์นี่คือคนตาย
ศูนย์ศูนย์สี่
สี่นี่คือกะโหลง
แม่น
กะลง
ศูนย์สี่
แล้วก็พระ
พระพระเป็นแปด
แปดแปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่ไปเลย
เนี่ย
หรือแปดศูนย์สี่หรือแปดสี่ศูนย์นี่ล่ะ
คืออยู่ดิ ตี
เลข
คืออยู่คืออยู่
ครับ
ตีจังสี่ไปเลย
บัดนี้เที่ยวก่อนเคยสัมภาษณ์พ่อเรื่องพ่อเรื่องบอกว่าคันฝันเห็นผีนี่ ตีเป็นหกเนี่ย
เป็นหก
พ่อเรื่องว่า
หกกันได้แม่น
แต่แต่แต่ว่าอันนี้บ่
อันอันนี้มันบ่ได้หลอกบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮาเลยแต่ว่าคนตาย
โอ้ บ่ได้หลอก
เป็นเป็นศพเป็นคนตายซื่อๆเนาะ
เป็นคนตาย บ่แม่นเห็นซุ่มตายไปแล้วจังซี่เป็นหกได้
ครับ
เออซุ่มตายไปแล้วเพราะว่าเป็น ตายเป็นผีแล้ว
โอ
ตีเป็นหกได้อันนี้ของหัวก็ตายจุ่มยังคาลงอยู่เลย
้ ยังค่าลง
เออ
ครับ
แต่แต่แต่ว่าเห็นศพบ่เดี๋ยวเห็นศพบ่เฮือเห็นแต่ลง
เห็น เห็นหมดได้จมลงพร้อม
บ่
อืม
เห็นทั้งศพทั้งลง
อ่า
ผู้ตายเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นไม่ยิ่งซ้ำ
ผู้หญิงพร้อม
แม่น
โอ้ยผู้หญิงก็ซีคักๆแล้วเนาะ
สี่ไม่ยิ่งตายกับศูนย์สี่รถบ่เอาสั้นบ่
สี่ศูนย์สี่เลย
แต่ว่ากับว่าเขาเข้าโค้งที่ว่าคนตายเป็นศูนย์แล้วโลงเป็นสี่เด้
แม่นครับแม่น
อ่า
เข้าโค้งเดียวกันเด้
แม่นครับ
อ่า
เพอปกติกะโลงนี่อยู่ไสก็ตีสี่เนาะ
พระ พระก็เป็นแปด ก็เลยตีให้เลยเป็น
อ่า
แปดศูนย์สี่เลยหรือแปดสี่ศูนย์
ฟันนี่ตัวแปรนี่ก็คือพระนี่แหละ
อืม
อืม
ตัวแปรสำคัญคือพระ
ครับ
ที่เป็นแปดศูนย์หรือสี่ศูนย์บัด
มันก็อยู่นำกันนี่ล่ะอยู่ในนี่เบิด
หรือสี่แปดสี่ซะ
ฮะ
หรือสี่แปดสี่ซะแต่ว่าก็ซับหกประตูรถบ่
บ่บ่ ครับ แปดสี่นี่ทรงสิบ่คือดอก
เห็น กระจับเอา
เพราะว่า
แม่นแล้วเจ้าบ่ซื้อเจ้าก็บ่คือแล้ว
นี่แปด
เจ้าบ่มักเนาะ
<laughs>
เออเจ้าบ่มักเนาะ
แปด แปดศูนย์สี่นี่
เออ
กระจับเอาหกประตูเอานี่
คืออะไรคนบ่มัก
อย่า
แปดศูนย์สี่
อย่าลืมดิว่าคนตายดิ
เออ
คนตายนี่เป็นพระเอกดิ
ไป
โอ้คนตายเป็นพระเอก
เป็นพระเอกแต่ดิพระมันต้องคันบ่มีคนตายพระสิบ่ได้มาสวดดิ
โอ้เอ๊ะมีเหตุผลอันนี้ก็ได้
อื้อเพราะฉะนั้นนี่ศูนย์ต้องมาดิ
อืม
ที่ให้สามตัวเรียกว่า
อืม
ให้ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์สามศูนย์เจ็ดเท่านั้นเรียก
บ่
ให้เท่านั้น
โอ้เอาเอาเขียนเขียนเขียน
เอาเอา ลอกไหมสั่น
ลอกไหมให้ว่าซุ่มเก่าโลเบิดบ่
โละก็โละเลย
นั่นเห็นบ่ปล่อยว่าแล้วมันเปลี่ยนรถนั่นว่าได้ฝันอะไรเนาะ
รู้เลยเห็นบ่
เพิ่นสิบอกว่าของเก่าหันมันบ่แม่น
นะ นั่นบ่แม่นแล้วล่ะ
ครับอยู่ในไอ้คือเพิ่นสิซื้อเนาะ
เออเออ
คืออยู่ดิ
คือแล้วคือแล้ว
นะครับคันเก่านี่บ่ต้องเอาคืนแล้วแสดงว่าของเก่าที่ให้ไว้นี่
อืม
โละซะ
อืมโลซะ
เอาคืนรถคันใหม่
เออ
บาดนี้
เออบัตรบัตรวันที่หนึ่งบัตรอยู่อันเก่าพี่บัตร
แม่น ออกตัวเก่า บอก
จังสันจังสันที่ตามความจะเขา
เอ็มบ่คือตองหวดที่เก่า
มันมันเคย
เออ
มันเคยออกความฝันแรกที่ย่ำไหนกันได้เนาะ
เออ เออออกความฝันแรก
ไป บัดไปเบิ่งข้ามในฝันอันลงไปจับน้ำในไก่ไก่ในน้ำ
เออ
ใกล้แนะน
เออ
เป็นศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าวะเนี่ย
บ่เอาคือบ่ว่าเว้ากันน่ะ
เบิ่งมือเศร้า
โอ้ย
มีตัวใดแน่ก่อนค่ะพ่อเรื่อง
ฮะ
มีตัวใดแน่ก่อนมื้อนี้
ำแปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
แต่ต้นสีแล้ว
สองตัว
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม วางสั่นบ่
แม่น
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม
อืม
อืม
เนี่ยศูนย์สามมาอีกแล้วบ่บาดนี้
ถือใจเจ้าตัวนะ
บุ้ยเจ็บแล้วไม่จำเจ็บซ้ำๆนี่เจ็บแล้วเจ็บอีกนี่ตัวนี้นะ
จางมัน
วันนี้ต้องเติมลงไปงวดวันหนึ่งสามหมื่นงวดนี้ต้องทบเคิงให้เป็นหกหมื่นไปเลย
<laughs> กระสันบ่ได้ทุนเหมือนบ่
ศูนย์ บ่ได้ทุน
<laughs> โอ้ยน้อยเห็นเลขศูนย์สามแล้ว
เรียกเก้าเจ็ดสองก็เรียกเก้า
อ่างวดเลยตัวศูนย์สาม
หกแล้วดิ
หกเราบอกหกแล้ว
ครับหกงวดแล้วศูนย์สามนี่ตั้งแต่ตามมานี่จักสิว่าจังได
ตั้งแต่ศูนย์สาม มันทางสิออกอยู่อีกสองปีบ่เกินนี้ดอก
เลขงวดนี้งามพร้อมที่ว่าไง
งามบ่
งาม
เนี่ย
ศูนย์สามปีกายมันออกไปแล้วอย่าลืม
โอ้ข่อยจบเด้ครึ่งจบคืองามกว่าแต่ตัวเลขนี่ฮะ
ศูนย์สามนี่ปีกายออก
เอา
อ้าว
แล้ว
อืม เอาซูมให้จังหน่อยเออเอา
รูมเมือง นี่นะเรียกที่ฝันวันพระมันขึ้นนี่
โอ้ยให้ว่ามันใจฟันนี่ล่ะล่ะ
แม่น
เนาะอืม
เรียกเล่าเกียรติสองเนาะมืออื่น
อ๋อ
โอ้บอกเรียกหน้ามืออื่นพร้อม
อ่า
เจ็ดสอง
จุดรูป
เกียรติสอง
จุดรูปเมื่อวานนี่มันบ่ครับได้เจ็ดสอง
แม่น เกียรติสองเรียกเล่าขอเล่าด้วย
ครับเล่ามืออื่นเจ็ดสอง
เรียกไทยแตกอุ้ยปุ้ยฮอดบ่เห็นประตู
บ่
เออ
เลขไทยน่ะ
แม่นจุดเมื่อวาน
เบิดสีเลยเลขไทย
เมื่อที่แต่จุดมือไหม
อืม
มืออื่นพุ่นน่ะมือมือไหมสิจุดแต่เช้าตื่นขึ้นจุดแต่เช้า
ครับ คิดว่าอันเก่านี่บ่บ่แม่นแล้วล่ะเอาขนาดเอาชุดใหม่เนาะพ่อเรื่องเนาะ
แม่นเอาสุดไหม
เอา
อืม
อัน
ชุดเก่าอยากเขียนโน้ก็เขียนโน้ของสองสองอย่างก่อนหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ยอย่าเขียนต่อมันสิเตรียมหน้ากระดาษต่อ
เออบ่เขียนละเอาละ แม่นเอาตอนนี้ละ
นี่ล่ะถือก็ให้มันถือซะบ่ถือก็เฮาก็บอกใหม่ตัวเขาบ่ทันเซาหมุนเนาะ
เออ โพด โพด โพดฝันคักแล้วนี่จุ่มฮอด
เออ
แม่นเลยดิครับนี่
กระโลงลงรถ
แม่นแล้ว
ถ้างวดนี้มาศูนย์นี่อยู่ในนี่ล่ะครับสี่หางนี่แม่นแล้ว
อืม
ศูนย์เงินนี่คิดว่าไปบ่รอด
สามหางนี่
โพดฝันคักเลยจมฮอดกระโลงคนลงรถเนาะ
อืม อืมแต่เก่าคันเคยฝันบ่เห็นโลงเห็นเลงจังซี่เห็นฝันเห็นบ่
เคยเคยเห็นอยู่คนตายแต่บ่ได้เคยได้จมได้จับ
บ่
อืม
อืม
โอ้จมนี่เป็นเจ็ดก็เลยเอาศูนย์เจ็ดนำบ่ครับหรือจังได
จักแล้วเรียกมักส่วนตัวนี่สองตัวนี่
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดบัดบัดท่า
ส่วน ส่วนพระ
บัดท่ามันนั่นเต้นกระโดดโกเกกมาทั้งศูนย์เจ็ดศูนย์สามซื่อ
ครับ
เออ
แต่เรียกตามฝันมันก็เป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์อยู่แล้วล่ะเรียก
ถ้าตีตามฝันคือตีได้เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ
แม่เม็ดเดียวคือสี่ศูนย์ศูนย์สี่เลยเลข
ครับ แปดศูนย์สี่
น้ำซ้ำแม่นไม่ยิ่งตายอีกต่างหากนะน้ำซ้ำนี่แม่นไม่ยิ่งตายนะไม่ยิ่งตายนี่ก็มาตีตามหลักแล้วก็ไม่ยิ่งตายกับศูนย์ศูนย์ไม่ยิ่งกับสี่คือเก่าเนาะ
งาน
เป็นศูนย์สี่คือเก่า
ตีคือเก่า
มาสอดคล้องกันครับกะโลงนี่ก็ตีเป็นสี่ดิ
ตีคือเก่า
เออ
ตัวโน่ง
ผู้ตายก็เป็นศูนย์
เออ
แต่ว่าพระนี่เป็นตัวประกอบของมาว่าเป็นพระเอกพระเนาะ
พระนี่เป็นแปดอยู่แล้ว
ผู้ตายเป็นพระเอก
ครับผู้ตายเป็นพระเอก
อืมพระบ่แม่นพระเอกก็เลยเอามาไว้หลักร้อยซะบ่
แม่นพระเพิ่นมาสวดเนี่ย
อืม อืม
ตามที่กิ่งเบิ่งอันซุ่มทำนายฝันของเขามันสิเป็นแปดศูนย์สี่กับอ่าเจ็ดศูนย์สี่
ครับ
เท่านั้นน่ะมันสิเป็นได้เท่านั้นก็เลยจับออกมาให้คืออัน
อืม
ศูนย์แปดแล้วได้จับเอา
แต่ว่าอย่าลืมแปดศูนย์สามนำเด้อ
แปดศูนย์สาม
สำคัญคือกันดิ
กับแปดศูนย์เจ็ดพร้อม
ก็สำคัญคือกัน
กันที่วางสั่นอืมสำคัญ
งวดที่ผ่านมานี่มันออกห้าหนึ่งเก้า
อืม
เลขที่ออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ออกหนึ่งห้าเก้า
บ่
ครับปีหกหกมาออกห้าหนึ่งเก้า
อืม
บานี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีบังหันออก
เก้าหนึ่งห้าบาทนี่
นัวแปด
แม่น
บ่แปด
สาม
ห้า
สามศูนย์แปด
บ่
เออตามศูนย์แปด
ครับสามศูนย์แปดดิหนึ่งกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมานี่
บ่
ศูนย์แปดมันในดังทางเนาะมัน
เพราะฉะนั้นนี่เลขงวดเดียวกันปีที่ผ่านมานี่เอามาแนมนำสำคัญคือกันครับมันมันออกบ่อย
เอ๊ะคันมันเป็นจังซั่นอีหลีนี่เนาะสิเว้าให้ฟังว่าอ่างวดวันที่สิบเจ็ดของปีหน้าค่อยทายเลย
เป็นหยังละบัดนี้
อืม
ออกตัวเก่า
ก็ออกตัวเก่าอีกแล้วเนาะทายเลยข่อยบอกไว้แต่ปานนี้เลย
สามตัวนี่ต้องมี
เออ
จดไว้
เออจดไว้รอด
จดไว้โลดมันบ่
ภายในสามตัวต้องมี
บอกไปแต่ปานนี้ละรอดคันมันเป็นซั่น
แม่นอีหลีสองปีซ้อน
คันมีหม่องซื้อล่วงหน้าซื้อไปเลย
โอ้ยซื้อรถแล้วเนาะ
นี่ละ
คืองวดวันที่สิบเจ็ดของปีหน้าเนาะ
เออ
มันก็เคยออกคือดอกอันวันที่หนึ่ง
มันออกมันออกล่างสามศูนย์ครับปีวันหนึ่งกุมภาที่ผ่านมานะออกบนสามศูนย์แปดออกล่างสามศูนย์
แม่นบ่ บ่
ผมเก็บสถิติเมมไว้ใน memory หมดเลยดิเดี๋ยวนี้
บ่
สาเหตุนี่เอง
อันนี้คือตัวสันนี่
เฮ็ดให้คนมีโชคมั่นใจขนาดเลย
บ่ ฮะอันนี้ก็คือตัวสัน
คือก็ยังว่ามันคืออยู่ครับเลขนะ
พ่อก็ฝันในจมคนคักคุณเนาะจมลงรถ
ครับ คันศูนย์มานี่มีซ้ำนี่แหละครับอยู่ในนี่ล่ะคันศูนย์มา
จมลงรถไปเผาเอาไปให้พระสวดแล้วจังสิเอาไปเผาวันเอาคืนไปเอาคืนขั้นไม้ไปวัน
เออ
อืม
โอ้จักยังไงบุฝันก็ได้ฮอดบ่เบิ่งทะเบียนรถเขา
เอาบ่ทะเบียนรถบ่ได้เป็นจุดสำคัญครับเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดให้เห็นเนาะ
แม่นบ่ สิแม่นเฮาก็บ่สนใจสิเบิ่ง
เพราะ ครับเพราะว่าจุดสำคัญอยู่ที่นี่ล่ะคนตายเนาะสำคัญอยู่ที่ศูนย์เนี่ยนะพระเอกถูกต้องแล้วล่ะ
อ่า มาแล้วล่ะศูนย์งวดนี้
นะครับ
หรือ
มาแล้ว
จมลงรถจมขึ้นรถหรือสิรถจากศูนย์สี่เป็นศูนย์สามซั่นบ่
เออ
กะกะกะถือคือเก่า
เออ
ก็มีเหตุผลครับ
อ่าก็ก็เลยเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
ศูนย์สี่ศูนย์สาม
แม่น
จมอะจมขึ้นนี่ก็คือบ่เติมให้นะศูนย์ห้า
จมขึ้นก็ใส่ศูนย์เจ็ดนี่
อ่าโอ้ยก็ข้ามโพดดอก
ขึ้นหลายเนี่ย
<laughs>
มันก็ขึ้นโพดดอกขึ้นหลายแต้มโพดดอกไว้ดวงที่ศูนย์เจ็ดแล้วมัน
แต่มันเป็นมาได้มันก็เป็นตอนนี้นี่
เออเอาก็ว่าเนาะเอาซ้ำนี่ตัว
ครับ
เออเอารบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี่เราสันมีเพื่อนยังเพิ่มเติมบางคนมีโชคเจ้า
บ่มีแล้วครับ
เอาอัน
บ่มีเนาะ
บ่มีแล้ว
นี่เลยเอฟเมียนไม้นี่เลยว่าแล้วเพียงนั่งยิ้มอยู่ใจไปอยู่วันนี้
สวก็บ่มีหยังเว้าแล้วจ้า
แน่
แอดโอ้อันนี้แอดวินใหม่
จ้า
ช่องนี้หยังชื่อน่ะ
ซ้อเบียร์พาโชคจ้า
ฮะ
เบียร์ผ้าโศกก็
เบียร์พาโชค
ซ้อ
อืม
ซ้อเบียร์
อืม
โอ้ซอเบียร์พาโชค
ช่อ ช่อช้างคือซ่อโซ่ครับ
ชอบเบียร์ผ้าโศก
ซ้อโซค่ะ
โอ
ซอโซ่เนาะซ้อเบียร์
ซ้อ
อาซอซอซอเบียร์
เนาะซอเบียร์ ซอเบียร์พาโชคว่าซั่น
โอ้คือมาเป็นตะเมาเลยเนาะบาดนี้เนาะ
ร้านร้านพอเลี้ยงคือเก่า
เอออ่าอ่าอ่านี่ครับ
ก็ ว่านั่งแน่นนะนั่งแน่นกับร้านพอเลี้ยง
อ่า อันนี้ก็ร้านบ่เรื่องคือกัน
หลานพอเรื่อง
เออ
ซอเบียร์พาโชคอ่ะ
เออ
จังไดก็ผู้ใดมีช่องทางติดตามจังไดก็เข้าไปติดตาม
ครับผม
หลายๆช่องทางไว้กระเทียมีแนวทางดีๆฝากต้อนกันเนาะ
อ่า
อ่ะวันนี้รบกวนผู้เรื่องซ้ำนี่ตัว
ครับ
เนาะ
ครับ
คือว่าสิครับ
เอาครับผมก็ขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับ
ครับผมขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณค่ะ